หลังนะครับเราทะเลหัวหินเป็นหินมีหอย <laughs> ครับ อ้าวเสร็จจากงานแล้วเราก็เลยมาเที่ยวทะเลหัวหินนี่นี่นี่หัวหินเป็นหินมีหอยเปล่านี่หัวหิน อ่าพอดี เวลายังคงเหลือนิดหน่อยนะครับ มาเที่ยวทะเลกันก่อน อืม เดินเมยดี <laughs> อืมเอาออกกำลังกายไงจะได้ผอม นี่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ไง เนี่ยเออไม่ต้องหยอดนี่เข้าเนี่ยหยอดนี่นี่ไงนี่ไงอ่ะ ถึงทะเลแล้วพี่น้องชาวไทยโอ้ my god มีม้าด้วยใครจะขี่ม้า ใครอยากจะขี่ม้า ทะเลลมแรง โอ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น โอ้ เป็นเสียงที่ ผ่อนคลายนะครับ ฮีลลิ่งไปในตัว
มาได้นะครับคุณมาถ่ายรูปได้ครับ
ฮีลลิ่งไปในตัวนะครับ เสียงเสียงคลื่นทะเล สบายสบายคลายเครียด เราก็เหมือนกับมาปลดปล่อยความ ความเครียดไปในตัวนะครับ อยู่กับบ้านอยู่กับสังคมเดิมๆอยู่กับบรรยากาศเดิมๆบางทีมันก็เห็นอะไรซ้ำซากนั่นแหละก็มา ผ่อนคลาย นี่คือชีวิตสบายๆแบบที่เราเลือกได้นะครับ ทำงานไปด้วยเสร็จจากทำงานแล้วก็มาเที่ยว กิน เที่ยวแล้วก็กินกินแล้วก็เที่ยว แล้วก็กลับบ้าน แต่ว่า อาหารทอดอยู่ไหนวะ โอ้โห ไม่ร้อนหรือไงเนี่ยมานอนอาบแดดครับ ผมอยู่เฉยๆผมยังร้อนเลย ไม่เคยมาเดินแบบนี้เลย ขาวจั๊วะ มันคนละ feel กับหัวหินเอ้ยคนละ feel กับชะอำเลยเนาะ เนี่ย ชะอำก็จะเป็นอีกอย่าง ทำไมเขาถึงชอบหัวหินมากกว่าเพราะอะไรไม่เข้าใจฝรั่ง เออ โอ้โห ดูสิ ขาวๆมานอนอาบแดด อาบให้มันดำไอเราเราเราอยากขาว ไอ้ยะ ประเทศเขาไม่มีหรือ <laughs> อ่า ข้างหลังนะครับเราทะเลหัวหินเป็นหินมีหอย <laughs> ครับข้างหลังเราก็ ฝรั่งทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่
หาดมันน้อยไม่เหมือนทางทาง
นะเออหาดมันสั้น
อืม
นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนมาเที่ยวด้วยช่วยงานด้วยให้ค่าน้ำมันค่าตัวมันด้วยนะครับแล้วก็ มาเที่ยวแบบนี้ สบายๆ ฝรั่งตรึม อ้าว นี่ว่าจะขี่ม้าแต่ไม่ไหว กลัวม้าดีด ถ่ายรูปกันให้พอนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อ แวะซื้อของฝากก่อนกลับบ้านครับผมที่พันสุข